Teach them some manners.
ตัวนี้เป็นม้าโพนี่นะครับ เขาจะมีโหมด เพลงเขานะครับ
Hey, wanna sing along with me?
ร้องเพลงได้ นะครับหนึ่งโหมดนะครับ งานซักทำความสะอาดแล้วนะครับ คัดเกรดก่อนขายนะครับ ตัวนี้ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ งานสภาพใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเล่านิทานนะครับ
How about this story? May the best pet win. Let's find book two. Please turn the page when you hear this sound.
จะมีอยู่สองโหมดนะครับ นี่เป็นเพลงนะครับ เพลงเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปากเขาขยับร้องนะครับ แบบนี้นะครับ ใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ